ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว สูตรแอปตัวนี้นะครับ ตัวไฮโลสมจริงนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้เขียน เขียนโปรแกรมทำสูตรมาขายนะครับสำหรับเจ้ามือครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ก็สูตรตัวนี้ครับ ผมจะเขียนให้ตั้งได้ สูงต่ำสิบเอ็ดตองครับ ลองปิดนะครับ ครับ ผมจะลองสั่งสิบเอ็ดนะครับ กดเขย่าครับ เปิดครับ นี่ครับ ออกสิบเอ็ดครับ เริ่มใหม่ครับ ลองสั่งอีกทีนะครับ สั่งสิบเอ็ดครับเขย่าครับ เปิดครับ เห็นไหมครับ ออกสิบเอ็ดครับ ต่อไปลองสั่งต่ำครับ เปิดครับ เห็นไหมครับ ออกต่ำครับ แล้วก็ลองสั่งสูงครับ เปิดครับ นี่ครับ ออกสูงครับ ตอนนี้ผมจะลองกดสิบเอ็ดให้ดูห้าครั้งติดเลยนะครับ เพื่อให้ทดสอบให้เห็นว่าสูตรนี้ใช้ได้จริงครับ เริ่มใหม่ครับ ปิดฝาครับ กดเขย่า ครั้งที่หนึ่งครับ สั่งสิบเอ็ดนะครับ เปิดครับ อ่า ผมอาจจะกดผิดนะครับ ขอเอาใหม่ครับ ปิดครับ กดเขย่าครับ เปิดครับ นี่ครับ สิบเอ็ดครับ ครั้งที่หนึ่งครับ เริ่มใหม่ครับ กดเขย่าครับ เปิดครับ สิบเอ็ดนะครับ ครั้งที่สองครับ เริ่มใหม่ครับ ปิด สิบเอ็ดครั้งที่สามครับ สิบเอ็ดครั้งที่สี่ครับ สิบเอ็ดครั้งที่ห้าครับ ที่ผมกดให้ดูสิบเอ็ดหลายๆครั้งติดก็คือเพื่อให้เห็นว่าผม ผมสามารถสั่งได้ครับ คือเราเป็นเจ้ามือเนี่ย เราสามารถเลือกแต้มออกได้เลยครับ ว่าจะเป็น สิบเอ็ดสูงต่ำครับ นะครับ ลองสั่งสูงครับ เปิด เห็นไหมครับ ออกสูง ลองสั่งสิบเอ็ดใหม่ครับ นี่ครับ ออกสิบเอ็ดครับ ก็ถ้าสนใจแอปตัวนี้ก็ไลน์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับ หรือสั่งตั้งจุดกดได้นะครับ ว่าจะเอาจุดจุดสั่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE ไอ ดี ไว้ในคลิปนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ